สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งและใช้งานแอปการไฟฟ้านะคะของ PEA นะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่ Play Store ก่อนนะคะ พอเข้าไปที่ Play Store แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า PEA นะคะ ก็จะปรากฏแอปของ PEA ขึ้นมานะคะ ก็ให้เราติ๊กเข้าไปเลยนะคะ พอเราติ๊กเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าแอปของ PEA Smart plus นะคะ ให้เรากดคำว่าติดตั้งนะคะ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีปุ่มเปิด ให้เรากดที่ปุ่มเปิดนะคะ เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ระบบของแอป PEA Smart plus นะคะ ก็ให้เราตั้งรหัส PIN Code นะคะจำนวน 6 หลักนะคะ เพื่อที่จะเข้าใช้งานในแอปนะคะ พอเราใส่พินไปแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าแอป PEA นะคะ เขาก็จะให้เราเพิ่มสถานที่ใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มสถานที่ใช้ไฟฟ้าค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราระบุหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะคะ ทางด้านซ้ายให้เราระบุหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า ส่วนทางด้านขวาเป็นตัวอย่างของใบแจ้งค่าไฟฟ้านะคะ ก็จะมีหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าก็ให้เราระบุเข้าไปที่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็มีรหัสเครื่องวัดนะคะ แล้วก็ระบุเข้าไปที่ด้านซ้ายมือนะคะ พอระบุเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มถัดไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีข้อมูลการไฟฟ้าของบิลที่เราใส่เข้าไปนะคะ มีชื่อนะคะ แล้วก็มีหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้ารหัสเครื่องวัด แล้วก็ประเภทอัตรานะคะ ถ้าไม่มียอดไฟค้างชำระนะคะ สถานะก็จะเป็นปกติ แต่ถ้าเกิดว่ามียอดค้างชำระนะคะ ระบบก็จะโชว์ยอดค้างชำระให้กับเรานะคะ หรืออาจจะไม่ใช่ยอดค้างชำระนะคะ อาจจะเป็นยอดค่าไฟณปัจจุบันก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้เราชำระนะคะณเดือนนั้นนะคะ ถ้าเราจะชำระนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่ารายละเอียดการชำระนะคะจำนวน 1,251.64 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นหนังสือแจ้งค่าไฟฟ้า แล้วก็ชำระค่าไฟฟ้านะคะ ถ้าเราจะชำระค่าไฟฟ้าก็ให้เรากดเข้าไปที่ปุ่มที่คำว่าชำระค่าไฟฟ้านะคะ การเพิ่มสถานที่ไฟฟ้านะคะ สามารถที่จะเพิ่มได้หลายบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเราหรือว่าเป็นชื่อคนอื่น หรือชื่อพ่อชื่อแม่หรือเป็นบ้านคนอื่นก็ได้ที่เป็นญาติๆนะคะ หรือว่าเป็นเราอาจจะมีหลายบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มเข้ามาในนี้ได้หลายๆบ้านนะคะ เราก็สามารถที่จะดูค่าไฟฟ้าของบ้านนั้นๆนะคะ ที่เราเพิ่มลงไปนะคะ แต่ตอนเพิ่มเราต้องมีบิลค่าไฟฟ้าของบ้านนั้นนะคะ รหัสเครื่องวัดนะคะ ที่จะมาลงเพิ่มเหมือนตอนแรกที่เราเพิ่มบ้านของเรานะคะ ก็สามารถที่จะจ่ายให้กับบ้านอื่นๆได้ด้วยนะคะ การมีแอปการไฟฟ้าก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเราจ่ายค่าไฟฟ้าแล้วเราก็จะ เรียลไทม์นะคะ ก็คือจ่ายปุ๊บ สถานะก็จะเป็นปกติปั๊บเลยนะคะ ไม่มียอดค้างชำระเลยนะคะ ไม่ต้องรอ เหมือนเราไปจ่ายที่เซเว่นนะ กว่าที่จะเป็นปกตินะคะ อาจจะต้องรอวันหรือ 2 วันนะคะ แต่ถ้าเราจ่ายในแอปการไฟฟ้านะคะ พอเราจ่ายปุ๊บสถานะก็จะเป็นปกติปั๊บเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะจ่ายค่าไฟฟ้าที่เราค้างชำระเกินเดือนได้นะคะ อาจจะค้างไป1เดือน 2 เดือนหรือว่าเกินมา 7 วัน 15 วันก็ยังสามารถที่จะจ่ายในแอปการไฟฟ้าได้นะคะ สะดวกสบายรวดเร็วค่ะ แล้วก็จ่ายง่ายด้วยค่ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเช็คได้นะคะว่าย้อนหลังออกไป 6 เดือนนะคะ ว่าเราใช้ค่าไฟฟ้าเดือน ก่อนๆเนี้ย แต่ละเดือนเนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่นะคะ แล้วใช้ไปกี่หน่วยนะคะ สามารถที่จะเช็คย้อนหลังได้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ วิธีการติดตั้งแอปการไฟฟ้า PEA นะคะ แล้วก็การเพิ่มสถานที่ไฟฟ้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะโปรดกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ